เฮ้ยงูอะ งูตัวใหญ่มากเลยอะ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ Funtasea นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่สำหรับให้เด็กๆเล่นนะคะ ค่าเข้าก็จะเสียเพิ่มคนละ100บาทต่อ1ชั่วโมง เดี๋ยวเราพากันไปเล่นเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นรถกัปตันนี่ไง
โอ้นี่เป็นแบบพวก adventure ใช่ไหมพี่โต
รถกัปตัน อเวนเจอร์
เป็นโซน adventure อันนี้เป็นโล่เหรอ
ใช่
โล่อะไรอะกัปตันเหรอ
ใช่
ของพี่โตโล่อะไรครับ
รถกัปตัน
โล่กัปตันเหมือนกัน แล้วน้องหอมนะคะเนี่ย โอ้ เป็นหน้ากากกัปตันอเมริกา แล้วอันนี้ตัวอะไรพี่โต้นี่ ตัวอะไรครับ
แลบ
แรด
ในเรื่องเป็นเทน
แล้วตัวนี้โอ้โหเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
กูด
ไปขึ้นสไลเดอร์กันเร็ว
โอเค
น้ำมาเร็วเร็วเร็ว ทางนี้เป็นทางเดิน น้องหอมล่ะ น้องหอม น้องหอมมาแล้วค่ะ มาเร็ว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 เร็วแน่เลยน้องหอมอ่ะ ทางนี้เราจะลงพร้อมกันเลยนะคะ ต่อยังกอดเอวกอดเอว กอดเอว พี่น้ำกอดเอว
กดเอลพี่เหรอ
กอดเอว พร้อมยังอุ้ยมันจะไหลแล้วมันจะไหลแล้ว โอ้ยพี่โต้ลงมา โอ้ โต้จะไปไหนเนี่ย
เล่นสไลเดอร์อีกทางหนึ่ง
ไปเล่นสไลเดอร์อีกทางหนึ่งค่ะ เข้าทางไหนครับ อ๋อเข้าทางนี้เหรอ ต้องไปตรงไหนอ่ะ น้องหอมไปดูเอลซ่าค่ะน้องหอมไปดูเอลซ่าเร็ว ดูเอลซ่า รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย ต้องลอดอุโมงค์ไปเหรอ โอ้ อุ้ยอะไรเนี่ย
เอลซ่าเมื่อกี้
ตรงนี้เป็นอะไรอุโมงค์อะไรอะโอ้โค้งอะโค้ง ไปได้ไหมไปได้ไหม ฮะ
ไม่ใช่หนังเอลซ่าแม่
เรากำลังจะไปดูเอลซ่าเหรอคะ ไปแล้วถึงยังถึงยังถึงยัง นี่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งมุม มีเอลซ่าให้ดูด้วยมีเบบีให้เล่นด้วยนี่แล้ว
Baby, I love baby, I love Nancy. Baby, นะฮะ
เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิมให้เขาด้วยนะคะ
แม่
ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็ให้ดูการ์ตูนได้เนาะพี่โตเนาะ ใช่ แล้วมุมนี้ล่ะมุมนี้
อะไรดี
เป็นมุมเล่นเกม โอ้โห มีเกมให้เล่นด้วย
พ่อเอามาให้หนูเกมเล่นนี้
เกมอะไรอ่ะ เต็มเลยอ่ะ โอ้แย่งกันใหญ่เลยครับ แย่งกันเลย ดูปะปี้ล่วงไปแล้ว น้องหอมขา
เดี๋ยวพี่หล่นลงมา
น้องหอมมาเล่นไม้โยกเยกกับแม่ดีกว่าค่ะ
มีเราบอกเหรอไม่มีเอาพี่ดูเลยพี่ดู
น้องหอมขา เล่นไหนคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
น้ำ
อ๋อ อันนี้นั่งหนูต้องเข้าไปค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวหาน้องหอมไม่เจอแล้วนะเนี่ย น้องหอมหาย อุ้ยน้องหอมหายไปไหนอะ ไหน อ้าว อยู่นี่เองเหรอคะ แล้วหนูเห็นพี่โต้ไหมคะเนี่ย พี่โต้หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย อ้าว โอ้ นึกว่าหายไปไหน ไปตรงไหนอีก ไปตรงไหนอีก โอ้ สไลเดอร์ตรงนี้แล้วต้องไปลงไปนู่นเลย โอ้ สไลเดอร์ สไลเดอร์ลงไป รอน้องด้วยค่ะ ว้าย ไปแล้ว เฮ้ย งูอ่ะ งูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ยพี่โต้ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
โอ๊ย โอ๊ยพี่โต้จัดการงูใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยพี่โต้ระวังงูด้วยอ่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว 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 งูตายหมดแล้วลูก ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำ อาหาร
ผัดเห็ดไดโนเสาร์เหรอคะ เอาไดโนเสาร์ใส
ใส่ซอสชีส
่
ใส่หัวหอมไปแล้วแล้วก็ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตด้วย
อุ้ย ผัดเห็ดใส่ช็อกโกแลตด้วย
แล้วใส่กระเทียมด้วย แล้วก็ใส่เลมอนด้วย
ใส่มะนาวด้วย นี่เป็นผัดอะไรนะผัดรวม
แล้วก็ใส่ไข่ด้วย
มะนาวด้วย โอ้ เอาผัดเลยผัดเลยล้นกระทะหมดแล้ว โอ้ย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  โอ้ อันนู้นล้างผักอยู่เหรอคะ ล้างผักอยู่เหรอคะ เพื่อให้เชฟเขาทำกับข้าวเหรอคะ ล้างผักให้เรียบร้อยนะคะ เปิดน้ำ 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 เปิดน้ำเลยค่ะ ค่ะ เก่งมากค่ะ เชฟ ไหนลองชิมรสชาติหน่อยนะคะ โอ้ กินอย่างนี้เหรอคะ ไม่ร้อนเหรอคะเชฟ
ไม่ร้อนหรอก ทำมา10 ปี
ทำมา10 ปีแล้ว อันนี้ตัวอะไรเนี่ย สีส้มๆอ่ะ
แล้ว
แรด
ที่เอาตัวนี้กับตัวนั้น
แล้วตัวสีเขียวอ่ะ
ลืมไปแล้วแต่อยู่ในเป็นเทนออฟนิเวิร์ส
หรอแล้วสีเหลืองล่ะ
ก็อยู่ในเบนเทน อัลติเมท
อ๋ออุ้ยตัวนี้มีมือจับได้ด้วยโอ้โหไหนลองจับตัวสีส้มขึ้นมาสิ จับจับจับ จับจับจับตรงแขนดิตรงข้อตรงข้อ นี่ ขึ้นไหมขึ้นไหม
จับขึ้น
อึ๊บ รีบเลย ใหญ่ไปได้แค่นี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ใหญ่
โอ้ยต่อรางรถไฟเหรอ
ใช่
อันนี้รางรถไฟเหรอลูก
นี่รถไฟหนึ่งนะ
อันนี้ใครเป็นคนต่อเนี่ย
หนูครับ
อ๋อพี่ต้นน้ำต่อ
พี่ด้วย
โตช่วยด้วยโอ้ยรถไฟจะไปแล้วเหรอ รถไฟไปแล้วตกรางไปแล้ว น้องหอมไปบ้าง โอ้รถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้ว โอ้ ยาวเลยนะเนี่ย ยาวมากเลยอะ ถึงไหนแล้วคะเนี่ยรถไฟปูนปูน
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จุดแรก ไม่ไป
พี่น้ำอ่ะพี่น้ำ
มีรถไฟอีกแล้ว
อ้าวตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เล่นโบลิ่งใช่ไหมพี่โตไปตั้ง นะครับ ตั้งไกลๆหน่อยสิลูกตั้งตรงนู้นเลยนู่น ตั้งได้ไหม โอเคมาเอาอีกมาอีก ตั้งอีกตั้งอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่โต้กำลังจัดการตั้งให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราใช้ลูกบอลโยนไปนะคะอ้าว มาเลยค่ะพร้อมยัง พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะโยน
2 3เหลืออีก2ตั้งใหม่ตั้งใหม่
โยนตรงไปอีกตรง
อ้าว
โอ้โห
โอ้เหลืออีกหนึ่ง
คนละครั้ง
เดี๋ยวตาพี่โต้บ้างเดี๋ยวตาพี่โต้อ้าวพร้อมพี่โต้มาเลยโยน เหลือ2เหลืออีก2อันนี่หมดแล้ว นี่แทมโพลีนใช่ไหม เขาบอกว่าให้เล่นที่อายุ 4-8 ปีแต่ว่า ห้ามเกิน50 กิโล หอมจ๋า
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก
อุ้ยมีตัวอะไรมา นี่พี่ปาโลมา มาถ่ายรูปกับพี่ปาโลมาหน่อยเร็วจับมือด้วยจับมือด้วย
มือด้วยนะจับ
โอเค ขอบคุณ ค่ะ บ๊ายบาย ตรงนี้เขาก็จะมีแท็บเล็ตให้เล่นด้วยนะนี่
ทำไมมันแบตหมดแล้วอ่ะ
ไหนยังไม่หมดเลยลูก เล่นได้เลย เขามีไว้ให้เล่น
ถ้าหนูเรา
แต่เครื่องนี้ไม่รู้แบตหมดหรือยัง
ยัง
ใช้ได้ด้วย
อ้าวมันมีน้ำไม่ได้อ่ะ
มี3เครื่องเลย มี3เครื่องไม่แย่งกัน ไม่แย่งกันเร็ว นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ หอมจ๋า นี่ อ้าว เครื่องนี้แบตหมดค่ะ โอ้ยมีเกมไว้ให้เล่นด้วยเหรอ
ใช่เนี่ย
โอ้มีเกมเต็มเลยอ่ะ โอ้โห
เอาเกมนี้กว่า
ของพี่ต้นมีเกมไหม โอ้ น้องหอมกดอะไรอะคะ กดอะไรคะ อุ้ยน้องหอมเล่นเปียโนได้เหรอคะ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เพลงอะไรคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สนุกสนานมากเลยนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว แล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สามหมูซ่าด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะพวกเรา
ค่ะบ๊ายบาย